เซตแบบ ซื้อแบบ อันเดียวก็ได้รูป
ไป เดียวก็
ซื้ออันเดียวก็ได้รูป
บ่ได้ ซื้อเดียวได้อย่างมัดผม
เดี๋ยวได้ยางมัดผม
ไม่อยากมันผมเหรอ
เออ
เอียง
โอ้โหเหลือเต็มเลยดูคุณเอฟเสื้อผ้าเล่นดิเป็นตัวสูงบอก เดี๋ยวมูนันมันมีรูปอยู่เดี๋ยวขอรูปลง ไปหาแคปรูปในไอจีลง
ตอนเย็นไลฟ์นะ ไลฟ์สินค้านี่แหละ
อ่ะ
ชอบรูปไหนเหรอ
อายะ
มันมีหลายรูปเลยนะ รูปนี้
โอ้กูว่าอยู่กูเห็นไอ้โป้งอยู่ใส่ว่ะ
ชอบรูปนี้
ก็แกเรียนโรงเรียนเดียวกันกับกู แล้วแกก็ขึ้นพูดหน้าเสาธงตลอด แล้วเนี่ยพี่ใบเตยไอ้คนที่เคยไอ้ เป็นพิธีกรอยู่โรงเรียนกูที่แบบอันเนี้ยเก่งๆแกโพสต์รูปลง ไปยินดีกูแล้วโอ้ยไอ้อันนี้
รูปมาแจกโปรไหนหรอโปรใดก็เพิ่น
เนี่ย
แจกรูปโปรใดก็
โปร450กับโปร3252
โปร3ซอง กับโปร3เซตกับ5เซต
กูก็ว่า
ไหนๆนะคะเพิ่งไลฟ์ครับ
บัดได้แท้มันอัน บัดได้แท้มันอยู่โรงเรียนเดียวกัน ที่ใบเตยนี่กูสนิทมากแล้วโอ้กูว่ากูเคยพูดกับแกนี่ไป
รูปนะ
เด็กเป็นเด็กกิจกรรมเหมือนกันกูคือจำได้เอาจะเปลี่ยน
รูปนี้ก็สวย
แกก็ต้องเคยคุยกับกู เพิ่งพูดหน้าเสาธง
ตอนเย็นไลฟ์ขายอันนี้
เอา
เพราะว่าพี่ใบเตยเอารูปนั้นเอารูปเก่ามาโพสต์กูจำหน้าแกได้
ฟิตฟูลูฟิต
เอากู ไปลบลบอันลบซิมให้ เดี๋ยว นี่
ไหนยากหรอคะฮัลโหล ไหน เขากำลัง เสื้ออยู่
อืมฮัลโหล ใช่เป็นอะไรก็ได้แหมเป็นกับข้าวถุงอะไรอย่างเงี้ยแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะ เป็นพวกทอดปลาเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบนิดๆหน่อยๆอะ ฮะ
มันแกะไม่ได้ปัญหานะ
เอา กะเขาอีหยังก็ได้แหม เป็น แมน
สวัสดีครับ
แมน
ใช่ แกะบ่ได้ด้วย
โอเค
ผ่านไปก่อน
ก็มีของหวานน้ำมันล่ะ บ่ก็เฮ็ดนั่นแหมหนูเอาส่งไปให้แหม ก็บ่ต้อง
ลายเส้นเก่าลายเส้นเดิมนะครับ
เออ ของหวานนั่นล่ะไหว้เจ้าที่ โอเค
เอาเท่านี้พอรุ่นเอาใครจะได้ เราต้องหารูปที่ไม่เคยเห็น
นี่เท เอฟแล้วก็บ่เอา
พากันเอฟเสื้อผ้าหนูว่าจนว่าคอแหบคอแห้งบาดสุดท้ายแล้ว เยอะบักหลาย มีแต่โตงามๆพร้อม โตที่ว่าอ่อนเนาะ ว่าเป็นหยังเดี๋ยวลงเฟซเนี่ยได้ค่ะเดี๋ยว
ไซส์อันที่ที่เอาบริจาคเอามาเทใส่กล่องกันเลยพร้อมกันเลย ส่งทีเดียว
อันนี้กะเทมันบ่
อืม
แล้ว มันต้องมาแบกมาแป้ง บ่แบกเอากองมาแพ็คไหมนี่ นี่ถุงเดียวตัว นี่ยังเนี่ย
กินข้าวอย่างน้อยังบ่ได้กินเทื่อน้อ กินอย่างน้อพากันกินน้อโปรแถมเธอจะได้รูปไหมน้อได้ครับผมรูปก็ได้ครับ วันนี้สวย เห็น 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 เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าไปเด้
อนุสาวรีย์ เวียงจันทน์ แกะไม่ได้อีกแล้ว รอขอบคุณครับ เดี๋ยวรูปนี้ กลับแล้ว กลับลาวแล้ว ไม่เบรกกลับแล้ว กลับแล้ว กลับแล้ว กาแฟมายังคะ ยังครับ กำลังจะมาถึงแล้วครับ
นี่อะไร
เวียงจันทน์ครับ เวียงจันทน์ มีรูปตัวไหนถ่าย มีรูปตัวถ่ายเมื่อวานไหม ไม่มีครับ อันนั้นเป็นรูปของพรีเซนเตอร์เนาะ นี่ใครได้ลายเซ็นนี่ถือว่าลิมิเต็ด อันนี้เซ็นชื่อแท้ ไม่ชื่อเล่น เดี๋ยวมาแล้วจะบอก สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับทุกคน ทำอะไรอยู่ครับ